สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Circuit ผมรู้สึกตื่นเต้นสุดๆ ที่คุณอยู่กับเราวันนี้เพราะเรากำลังจะพาทุกคนไปเจาะลึกหนึ่งในรถยนต์ SUV หรูที่ถูกพูดถึงมากที่สุดบนถนนกรุงเทพมหานคร ตอนนี้หากคุณกำลังสงสัยว่า BMW X ห้า คุ้มค่ากับเงินที่คุณหามาอย่างยากลำบากหรือไม่ ลองอยู่กับเราต่อเพราะผมจะบอกทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพราะที่นี่ Car Circuit เรานำเสนอรีวิวรถที่ซื่อสัตย์และละเอียดที่สุดในประเทศไทย เราทดสอบขับจริงเพื่อที่คุณจะไม่ต้องเดาเองว่ารถคันนี้จะเป็นอย่างไร เอาละขอเล่าอะไรที่อาจทำให้คุณประหลาดใจเกี่ยวกับ BMW X ห้า ตอนแรกที่ผมเห็นเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ในโชว์รูม BMW ใจกลางกรุงเทพมหานครผมคิดว่าผมรู้ว่าจะเจอกับอะไรแต่ผมคิดผิดนี่ไม่ใช่แค่ SUV หรูที่ไว้โชว์ตามห้างสยามหรือสุขุมวิท นี่คืองานวิศวกรรมที่สมบูรณ์แบบในรูปลักษณ์ที่เปล่งประกายความหรูหรา สิ่งแรกที่คุณจะสัมผัสได้เมื่อเข้าใกล้คือ กระจังหน้าไตคู่ที่ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่มันทรงพลังมันบอกกับทุกคนว่า ฉันคือเจ้าของถนนเส้นนี้ โดยไม่ต้องโอ้อวดเกินไปไฟหน้าเลดนั้นคมกริบส่องทะลุผ่านหมอกและฝุ่นในกรุงเทพมหานคร ยามเย็นได้อย่างมั่นใจและหลังจากที่ผมใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์กับรถคันนี้ในช่วงหน้ามรสุม ผมบอกเลยว่าทัศนวิสัยคือสิ่งที่คุณจะเห็นคุณค่ามากกว่าที่คิด มาดูด้านข้างกันบ้างนี่คือที่ที่ BMW แสดงออกถึงปรัชญาการออกแบบอย่างแท้จริง เส้นสายที่ไหลจากซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย สร้างความรู้สึกกขอองค์การเคลื่อนไหวไปข้างหน้า แม้ว่าคุณจะติดอยู่บนถนนพระรามสี่ก็ตามล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วของรุ่นที่ผมทดสอบพอดีกับซุ้มล้อทำให้มันดูมั่นคงพร้อมลุยจนทำให้ SUV คันอื่นๆ ดูเหมือนพยายามมากเกินไป ภายในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกเหมือนถูกพาเข้าสู่ออฟฟิศเคลื่อนที่ที่มาพร้อมสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม เบาะหนังไม่เพียงแต่นั่งสบายแต่มันยังบำบัดความเมื่อยล้าหลังจากขับจากกรุงเทพมหานครไปหัวหินนาน สาม ชั่วโมงผมลงจากรถด้วยความรู้สึกสดชื่นกว่าตอนที่เริ่มต้น ฟังก์ชันนวดในเบาะไม่ใช่แค่ของเล่น แต่มันคือตัวเปลี่ยนเกมสำหรับใครก็ตามที่ใช้เวลาขับรถนานๆ แผงคอนโซลหน้าก็สมควรได้รับการพูดถึง BMW สร้างสรรค์สิ่งที่ทั้งล้ำสมัยและใช้งานง่าย หน้าจอสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้วตอบสนองทันทีต่อการสัมผัสพร้อมกราฟิกคมชัดและเมนูที่เข้าใจง่าย คุณสามารถปรับแต่งหน้าปัดดิจิทัลได้เอง ไม่ว่าจะเป็นการแสดงแผนที่นำทาง ข้อมูลสมรรถนะหรือแม้แต่เกจแบบคลาสสิก เปิดฝากระโปรงขึ้นมาคุณจะเจอกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หก สูบเรียง สามจุดศูนย์ ลิตรให้กำลัง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าฟังดูเยอะสำหรับถนนกรุงเทพมหานครใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วเครื่องยนต์นี้ไม่ได้มาเพื่อโชว์ตอนติดไฟแดง แต่มันคือการส่งกำลังที่นุ่มนวลและต่อเนื่องทำให้การเร่งแซงขึ้นทางลาดชันหรือเปลี่ยนเลนบนทางด่วนเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำงานลื่นไหลจนคุณแทบไม่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนเกียร์ ไม่ว่าจะคลานอยู่ในจตุจักรหรือวิ่งทางด่วนไปพัทยา ชุดขับเคลื่อนนี้ปรับเข้ากับสไตล์การขับของคุณอย่างแนบเนียน และที่น่าประหลาดใจคืออัตราสิ้นเปลืองในการทดสอบแบบผสมทั้งในเมืองและนอกเมือง ผมทำได้เฉลี่ยประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ลิตรซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถขนาดและสมรรถนะระดับนี้ สมรรถนะการลุยทางก็ไม่เป็นรองใครผมพามันไปบนถนนที่ไม่สมบูรณ์แบบระหว่างทางไปน้ำตกกาญจนบุรี และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็เอาอยู่หมด ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติทำให้ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือถนนที่มีการก่อสร้าง การนั่งใน X ห้า ยังคงสบายเสมอ เทคโนโลยีคืออีกจุดเด่น Head Up Display ฉายข้อมูลสำคัญตรงไปที่กระจกบังลม คุณไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบกล้องรอบคันทำให้การจอดในที่แคบในกรุงเทพมหานคร ง่ายดาย Adaptive Cruise Control ที่มาพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go เปลี่ยนช่วงเวลารถติดที่น่าปวดหัวให้กลายเป็นการขับที่สบายขึ้น พื้นที่เก็บของก็ตอบโจทย์ครอบครัวไทยพื้นที่ท้ายรถกว้างพอสำหรับกระเป๋าเดินทาง ก๊อปแบ็กหรือช้อปปิ้งจากห้างใหญ่ๆเบาะหลังยังพับราบได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระทำให้ SUV หรูคันนี้กลายเป็นรถสารพัดประโยชน์ ราคารุ่นที่ผมทดสอบคือ BMW X ห้า xDrive สี่สิบ ไอ เริ่มต้นที่ประมาณ สี่จุดสอง ล้านบาทใช่ครับ มันเป็นการลงทุนที่ใหญ่แต่เมื่อพิจารณาสิ่งที่คุณได้รับ มันคือความคุ้มค่าคุณไม่ได้ซื้อแค่ยานพาหนะ แต่คุณกำลังซื้อประสบการณ์การขับที่เต็มไปด้วยคุณภาพสมรรถนะและวิศวกรรมที่เปลี่ยนการเดินทางทุกวันให้กลายเป็นความสุข เมื่อเทียบกับคู่แข่ง SUV หรูในตลาดราคาใกล้เคียงกัน แต่มีไม่กี่รุ่นที่มอบสมดุลระหว่างสมรรถนะ คุณภาพงานประกอบและความเป็นแบรนด์ BMW อีกทั้งมูลค่าขายต่อในตลาดไทยก็ยังแข็งแรง ทำให้ X ห้า เป็นทั้งการซื้อเพื่อใช้งานและการลงทุน หลังจากใช้เวลากับ X ห้า อย่างเต็มที่ผมมั่นใจที่จะบอกว่ารถคันนี้เป็นสิ่งที่ BMW ตั้งใจทำให้มันเป็นจริงๆ คือ SUV หรูที่ไม่ยอมประนีประนอมในด้านสมรรถนะ ความสบายหรือความสามารถไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหารที่อยากไปถึงที่ประชุมอย่างมั่นใจและผ่อนคลาย หรือเป็นคนในครอบครัวที่ไม่อยากเสียความสนุกในการขับเพื่อแลกกับความอเนกประสงค์ X ห้า ตอบโจทย์ทุกด้าน และนี่คือการรีวิวเชิงลึกของเราเกี่ยวกับ BMW X ห้า วันนี้หากรีวิวนี้ช่วยคุณตัดสินใจได้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับ Car Circuit เพื่อรับชมคอนเทนต์รีวิวรถที่จริงใจและครบถ้วนมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์บอกผมด้วยว่าคุณอยากให้รีวิวรถรุ่นไหนต่อไป และอย่างที่เคยบอกเสมอครับขับขี่ปลอดภัยในทุกๆวัน จำไว้นะครับที่ Car Circuit เราไม่ได้แค่รีวิวรถแต่เราช่วยคุณค้นหาคู่หูยานยนต์ที่สมบูรณ์แบบจนกว่าจะเจอกันใหม่ขอให้ล้อหมุนไปข้างหน้าเสมอ